ฝึกท่า Australian Pull-up ครับ ครับ แป้นบาสเลยครับ ก็ก็คือเทคนิคท่านี้นะ ผมจะบอกให้ว่า สมมุติว่ากรณีที่ว่าก็คือเห็นไหมครับบาร์มันจะเป็นบาร์สูงนิดนึงครับ ถ้าอกล่างไม่ถึงบาร์นะครับ ให้เราหาก้อนหินหาก้อนอิฐอะไรมารองเท้าเพื่อดันตัวให้สูงนะครับ หรือคุณก็ยืนยืนตรงนั้นเลยก็ได้ครับ นี่ครับ เพราะว่าถ้าเราก็คือเราไม่หาอะไรมารองเท้านะ เราไปดึงนะครับ มันมันจะบาร์มันจะถึงช่วงประมาณก็คืออกบน หรืออกกลางมันจะไปใช้ก็คือกล้ามเนื้อมัดเล็กครับ คือแขนครับ นี่ก็คือทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่บาร์ครับ เราดึงบาร์มาถึงอกล่างครับ มันก็จะใช้ก็คือกล้ามเนื้อหลังแทนครับ เป้าหมายเราฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ เราไม่ได้ฝึกพวก isolation นะครับ เขาถึงให้แบบ ให้คุณดึงก็คือคุณคุณสังเกตดูครับ เขาจะให้คุณดึงถึงอกล่างเห็นไหมครับ ไม่ว่าเอาง่ายๆก็ถ้า bent over row อะไรพวกเนี้ยเขาจะให้โฟกัสคุณที่อกล่างครับไอ้นี่ก็คือเสียงนกกาเหว่ามันร้องจังเลยครับเนี่ยครับ ตูวูลูกกา วันนี้โพสนี้ก็โพสให้มันร้อยๆนะครับ ฟังเสียงนกร้องไว้ด้วยครับ นี่ครับ ไม่ได้ลงทุนเลยครับ มีรูปร่างแบบหุ่นแบบนักกีฬา ผมไม่เคยลงทุนเข้ายงเข้ายิมหรือฝึกแบบเนี้ยครับ ตามสวนตามบ้านเนี่ยครับ ฝึกที่บ้านฝึกที่สวนนี่ครับรอยแรงครับ ตื้อๆก็ส่วนท่าที่สองครับ ก็คือท่าดึงข้อครับ โอ้นกมันร้องแรงมากครับตอนนี้ครับ นกกาเหว่าครับ ก็นี่ครับ เห็นไหมครับว่าแป้นบาสมันใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับ แต่ต้องแป้นบาสแบบนี้นะครับ มันจะมีแป้นบาสแบบที่ว่าไม่ไม่ได้มีเสาไม่ได้คล้ายๆเป็นเหล็กแบบนี้ไม่ไม่มีครับมันจะเป็นแป้นแป้นบาสมีหลายแบบนะครับ ส่วนแป้นแบบนี้ดึงได้ครับนี่ครับ เราจะได้ก็คือหนึ่งก็คือท่า Australian pull up chin up ครับดึงบาร์ต่ำครับนี่ก็คือท่า pull up ครับดึงข้อครับดึงบาร์สูงนะครับ แล้วก็มันก็สามารถฝึกท้องได้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีความรู้ครับผมบอกเลยเราอยู่ที่ไหนก็ได้ออกกำลังกายอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเข้ายงเข้ายิมครับผมไม่เคยเข้ายิมนะครับ ผมบอกเลย ผมแปลงร่างมาสามครั้งในชีวิตนะครับ ครั้งเนี้ยครับครั้งสุดท้ายที่ผมไม่คิดว่าจะเข้ายิม ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่าเอ๊ะเขาโม้หรือเปล่าก็คือมาเจอคริสฮีเรียนะครับเขาอาจจะโม้หรือเปล่าว่ามีหุ่นแบบนี้ไม่ต้องเข้ายิมผมก็เลยเปิดใจศึกษาดูครับอ๋อที่ไหนได้ มันก็แนวทางกับแนวทางเดียวกับ weight training ครับมันแนวทางเดียวกันเลย มันไม่มีอะไรพิสดารเลยครับ หลายคนไปติดกับดักครับ อยากมีกล้ามต้องเข้ายิมนะครับ ในเมื่อก็คือไลฟ์สไตล์คุณไม่เหมาะกับการเข้ายิม แล้วก็เข้ายิมมันต้องค่าต้องต้องการ ค่าใช้จ่ายนะครับ เสียสมาชิกยิมนะครับพันห้าสองพันอะไรก็ว่าไปบางคนเงินแค่พันพันกว่าบาทเนี่ยมีค่าสำหรับเขานะครับ อยู่ได้เป็นเดือนนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็เวลานะครับ เวลาก็คือบางคนเขาแค่เดินทางไปยิมอ่ะหมดเวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วครับเอาเวลามาฝึกที่บ้านดีกว่านะครับ ก็ผมแค่ให้ให้ mindset เปลี่ยนแค่เปลี่ยนความคิดนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบเหมือนเหมือนเหมือนก็คือเหมือนอย่างคนธรรมดาอย่างเราอะ ไม่ได้เงินเดือนหลายหมื่นหลายแสนนะครับ ไม่ได้มีเงินซื้อ Smith Machine เครื่องละหลายหมื่นหลายแสนนะครับก็ฝึกกันง่ายๆเนี่ยครับที่บ้านนะครับกับบาร์เดียวบาร์คู่นี่ผมการันตีเลยครับผมแปลงร่างมากี่คนแล้วครับ ที่ว่าคุณทำไม่ได้นะบางคนเอาผมง่ายๆนะครับทำไมบางคนเข้ายิมหรูหราครับยังไม่ผอมสักทีนะครับ เพราะมันอยู่ที่ความรู้นะครับ ความรู้เท่านั้นครับที่เป็นมูลค่าที่ไม่สามารถประเมินเป็นเงินได้นะครับ อีกคนคนหนึ่งมีเงินเข้ายิมกับคนคนหนึ่งมีความรู้ครับใครจะหุ่นดีกว่ากันครับบอกเลยคนที่มีความรู้ครับ คลิปนี้ก็โม้ให้ฟังก็แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรทำครับโพสให้มันร้อยๆ